Bonjour เก็บแล้วพี่น้องเก็บแล้ว เก็บทรายกับหินเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่ช่างทำเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ สร้างลาดหน้าประตูใหญ่กับเฮ็ดห้องเก็บของเนาะจ้ะสิกว่าโอ้ยเหงื่อเต็มเลยฮ้อนอีพ่อฮ้อนเฮ้ยเดี๋ยวหาอันปิดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวหาสแลมมาปิดไว้ ไว้ใส่ข้างต่อไปเนาะจ้ะวันนี้เราล้างพื้นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องพาพ่อใหญ่ล้างพื้นจ้ะเพราะว่าช่างทำห้องเก็บของเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นห้องเก็บของยาวสามเมตร กว้างเมตรสามสิบเนาะจ้ะเนาะนี่มันก็มีแต่อันฝุ่นซีเมนต์แหละพี่น้องเขาก็ล้างออกแล้วจ้ะเนาะเพราะว่าเราจะพาญาติพี่น้องเราสังสรรค์ตรงนี้เนาะจ้านี่ให้เบิ้งของเก็บของจ้านี่เรากำลังล้างนะจ๊ะเนาะเป็นห้องเก็บของข้างล่างบ้านนะพี่น้องข้างล่างเฮือนก็เก็บเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นห้องน้ำเนาะจ้ะห้องน้ำมันจะอยู่ข้างบนก็เลยปิดเนาะจ้ะปิดก็เลยเป็นห้องเก็บของพี่น้องมันก็สิงามกว่าเก่าจ้ะมันก็สิเป็นตาเบิ้งกว่าเก่าหั่นนะล้างพื้นเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะนี่กระติดแผ่นอันนี้พี่น้องบ่ให้หนูเข่าย่านหนูเข่าจ้ะคืออันนี้มันเป็นช่องลมนะจ๊ะเนาะเป็นช่องลมใส่อิฐแปดก้อนพี่น้องหนูกับเขาบ่ได้บัดนี้พี่น้องเอาดูคุณเขาจะเจาะคุณเขาจะเจาะอุ้ยสร้างใหญ่นะนี่ละเฮ็ดเองสบายสบายพี่น้องอุปกรณ์เรามีครบนะจ๊ะเนาะนี่เราเอามาจากฝรั่งเศสเลยอุปกรณ์กล่องนี้บัดนี้ก็เอาเตาแก๊สไว้นี่เนาะจ้าเตาแก๊สเราจะไว้นี่เป็นการชั่วคราวก่อนที่เราจะทำครัวไทยเนาะจ้ะเนาะครัวไทยแยกนี่พ่อใหญ่ปิดหูนี่เด้อพี่น้องปิดรูนี้เป็นอิฐแปดก้อนเนาะจ้ะเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้หนูเข้าเลยเนาะพี่น้องเพิ่นยันเพิ่นหนูเขาไปปิดสายไฟเพิ่นจ้ะนี่ ก่อนที่สิเมื่อกินข้าวเราก็ได้อีกหนึ่งงานเนาะจ้ะเนาะ ปิดจ็อบเรียบร้อยจ้า ช่างใหญ่ทำเอง แผ่นอันนี้ซื้อได้อยู่โกบอนเนาะจ้ะพี่น้องอยู่โกบอน จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่